สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ บ่ได้ห่างหายไปไสเด้อค่ะพี่น้องก็ยังอยู่อยู่นี่อยู่ในซองนี่คือเก่าเด้อค่ะ เพียงแต่ว่าขอเวลาในสองเสมอ <laughs> ยุ่งยากพี่น้อง ยุ่งยากช่วงนี้ก็สิเตรียมเครื่องของไปแคมปิ้งอีกแล้วพี่น้องอ่ะเว้าลำทำเพลงพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเข้าครัวคือเก่าค่ะ อันนี้ก็คือหน่อไม้ส้มหน่อไม้ที่เฮาไปหาเนาะจ้ะเนาะไปหาในหน่อไม้อ่าในป่าล่ะพี่น้องเอามาถนอมอาหารโดยการเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้มื้อนี้ก็สิมีแขกมาหาพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิเป็นผู้ใดนั่นเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็หน่อไม้ส้มเฮาสิมาแกงใส่ไก่เนาะพี่น้องเนาะแกงใส่ไก่ใส่ผักอีตูหอมๆผักอีตูเฮาก็สิไปเก็บในสวนเฮาเนาะจ้ะเนาะไปรับชมกันจ้ะพี่น้อง อันดับแรกนะคะ เฮาก็สิลวนไก่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมาลงโคงเคงพี่น้องเอ้ย <laughs> ลวนไก่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไก่ลงกับข่าตะไคร้ใบบักโกดนี่ล่ะจ้ะ ในระหว่างที่เฮาถาล้วนไก่เนาะจ้ะเนาะเฮาล้วนไก่อยู่เฮาก็เอาเสียวอันหน่อไม้ส้มไปล้างได้อพี่น้องนี่ หน่อไม้ส้มไปล้างจักสองน้ำเนาะพี่น้องเนาะ จามน Channel ได้นี่นะ <laughs> เอาไปล้างก่อนพี่น้อง ของนี่คือหน่อไม้ส้มตามน Channel พี่น้อง <laughs> เว้าเล่นเด้อพี่น้อง อันนี้หน่อไม้ส้มข่อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งในพี่น้อง บ่ทันล้างได้อจ้ะนี่กำลังเทออกจากขวดพี่น้องนี่ เบิ่ง อืมกรอบ อืม ยังกรอบคือเก่าพี่น้องเอามาล้างก่อน ล้างจักสองน้ำพี่น้อง สุดยอดเลยบางเนี่ยพี่น้อง บางเนี่ยความขาวนะ ยังขาวอยู่เด้อพี่น้องพูบ่ได้เปื่อยเด้อค่ะเด้อพู เกลือถึงพู สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องขาพู ต่อไปก็ตำข้าวเบื่อเด้อพี่น้อง ถ้าให้ไก่สุกล้วนไก่ไว้พี่น้องมาเก็บผักอีโตกันพี่น้อง เมื่อวานเมื่อก่อนข่อยก็เก็บไปใส่อันซองฟรีซไว้มันก็เลยบ่ค่อยมี แต่ว่าก็งามคือเก่าพี่น้องบางแน่พวกขึ้นไวขนาดเลย งามแฮงพี่น้องเอ้ยกำลังงามๆเลยจ้ะ พวก เอ้ยพี่น้องเอ้ย เดือดฟดๆเลยพี่น้อง พุ่นน่ะเห็นบ่ บัดนี้ก็เอาหน่อไม้ส้มลงเลยพี่น้อง นี่ ลงหมดเลยค่ะ คักบ่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ มื้อเดียวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เฮามาเติมน้ำพี่น้อง เติมน้ำพี่น้องเติมน้ำจักหน่อย ใส่ข้าวเบื่อพี่น้องมานี่ข้าวเบื่อกับบักพริกที่เฮาตำไว้นั่นจ้ะ ใส่ลงไปเลยเฮาผสมน้ำจักหน่อยพี่น้องให้มันละลายเนาะ มันจังบ่เป็นติดกันเป็นก้อนพี่น้อง พอนะพี่น้อง พาจ้ะ ความขาวของหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ต่อไปก็ใส่ปลาร้าเด้อพี่น้องเอ้ยใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกเพื่อนสาวข่อย ใส่เพราะมันได้กินพี่น้อง ตอนนี้ เขาก็ใส่นางฟ้าโคไปในจักหน่อย ของเพื่อนสาวข่อยมันกิน เอากินมันเนาะพี่น้อง นี่ใส่จักหน่อย อย่าเพิ่งใส่เกลือเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าในหน่อไม้ส้มนี่ มันสิยังความเค็มบ่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮาต้อง เฮาใส่เกลืออยู่แล้วเวลาเฮาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะเนาะเฮาล้างอยู่แต่ว่ามันอยู่ทางในเนาะจ้ะเนาะ เปิดไฟขึ้นแห้งจักหน่อยก่อน ใส่ชูจักหน่อย จักหน่อยเด้อพี่น้องอุ้ยมันเหี่ยลง <laughs> มันเหี่ยลงเด้อพี่น้องนี่ <laughs> เอออยากหัวที่เนาะ กลมๆลงในจักหน่อยเด้อพี่น้องกล้องมันบ่ถึง <laughs> คันเอาขึ้นแห้งปึ๊บ มันก็สิบ่เห็นหม้อเนาะพี่น้องนี่เนี่ยเนี่ย ย่างไก่นำเด้อพี่น้องเอ้ยทั้งหลังบ้านนี่ ค้างไว้ก่อนจักหน่อยพี่น้อง ย่างไก่พี่น้องย่างไก่ป๊าดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ความเหลืองความเหลือง เป็นตาแซ่บแต่พี่น้องเอ้ย หอม คาดว่าสิสุกแล้วเฮาสิมาซิมกัน อือหือแซ่บ ใส่นี่ลงไปเลยพี่น้องบัดนี้ นี่จ้ะ หอมบัวกับอ่าผักอีตูเนาะพี่น้องมึงเนี่ย คั่วกับสิฮกๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งในพี่น้องเอ้ยงามแฮง ปิดไฟได้พี่น้องมานี่อ่ะปิดไฟค่ะ ปิดไฟแล้วก็ใส่ หอมบัวกับผักอีตูอู้ใส่หลายๆเลยพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนเนาะจ้ะ คักบ่พี่น้องคักบ่ ว้า อู้ที่โธ่ใส่ผักลงไปพี่น้องแล้วก็มาคนเด้อป่ะนี่ เพี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งใกล้ๆพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ ผักอีตูหอมแห้งพี่น้องเอ้ยเอ้ยซิมอีกก่อนบัดนี้ อืม สุดยอดเลยจ้ะ ปิ้งไก่กับสิสุกแล้วพี่น้อง ปิดฝาไว้เนาะจ้ะเนาะบัดนี้ บักฮุ่งก็เหี่ยวเหี่ยวพี่น้องเอ้ย ซื้อมามื้อนั้นเอง เหี่ยวแหละสองสามมื้อเองอิหยังวะ มันอากาศมันร้อนพี่น้อง โอ้ย บักฮุ่งก็เหี่ยว มีดก็บ่เข้าเอ้า
อืม
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มาแล้วค่ะเจ้าเก่า
<laughs> เจ้าเก่า มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันพี่น้อง กินเลยล่ะ กินสองสามสองสามคำล่ะ
อือหือไม่สองคำทำแล้วกินจนจะอิ่มแล้วนี่
อืม
แซ่บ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 
อือหือ ผักบุ้ง ไม่ค่อยขึ้นแล้วผักบุ้ง
เออก็มันงามปีนี้
อืม
How do you make this?
แซ่บแฮ ง
Buy a pork, cut and vegetable and mix mix mix.
That's the dumpling.
I see like the carrots.
Mm. You like it? Yeah, good.
แกงหน่อไม้ส้ม
อืมเดี๋ยวก่อน
หน่อไม้ส้มตาม Mon Channel
อืม เดี๋ยวขออันนี้ก่อนเดี๋ยวจะ ตามหลัง
ไก่หยาบ
Mom,
อืม
what you gonna give me sticky rice? Oh God.
Try.
Okay.
เอาแบกเอาให้
You can get yourself.
Yeah, ready?
I, I cannot.
Say please.
Please. I use it with that.
<laughs> อร่อย
That's good huh?
โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ย
อือหือแซ่บหลาย
ขนาดว่าตำบ่เผ็ดได้เนี่ย
อร่อยขนาด ชวนให้แววมามามันมาไม่ได้
เอา
แฟนเขาเพิ่งกลับมาเมื่อคืนนี้
ไปไหน อ๋อ
Mm, her husband back home last night.
โอ้
I wanted to, but uh, next time.
<laughs>
อืม
ถั่วไปเยอะๆนะวันนี้
อือหืออือหือ
เอาเอาไปได้เท่าที่จะเอาไปได้เลย
อันเดียว
<laughs> มันเยอะ
ก็ซอยเอาไว้
เยอะมาก
อือหือ
ไม่เก็บสองวัน ตุนไว้ให้
ฮะ ฝนตกว่ะ
อือฮึ
Ready. It's okay.
The fuck?
Fine.
อย่าเฮ็ดลูกหลายเฮ็ดนั่งกินดีๆลูก
จะได้เกิด ฟันสู้ไม่ไหว
เพิ่งจะไปหาหมอฟันมา
อืมทำความสะอาดเฉย
อ้าว อ้าวแฮนแฮน
ๆเขาเพิ่งเขาไอเนี่ย เขา clean ให้ They clear now the chicken stuck back again.
<laughs> บอดี้หัวเราะแซ่บบ่ลูก
Eat some more of it.
กินโซ่พี่ น้องแน่ลูกกินโซ่พ่อแม่พี่
See if you like it.
Yeah.
น้องแน่นะ
Oh my god.
โฆษณาขนมจีบประใจแล้ว Tell say is ขนมจีบแซ่บหลายๆ
กินโซ่กล้องด้วยลูกนะโซ่พ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะ
อือหือ อือหือเมื่อ Tell them in the camera.
แซ่บบ่
Say
แซ่บบ่
if anybody interesting, you can order ปัจจัย
น่ะ
Huh. Yeah. ปัจจัย sell it. You wanna buy?
No.
No? What? It's not free. You know, everything costs money.
Yeah.
But today my lunch is free though.
<laughs>
You're what now?
Lunch
What is, what is that?
is my lunch. It's lunchtime, right? So it's a free lunch. You don't get it, don't you?
I do.
พี่ใจปลูกมะเขือนะไหมมะเขือลูกเล็กมะเขือเครือนะอืมขนกลับไปอีก
Mm-mm. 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 Mm.
เอาไปใส่ตำถั่วอืมอันนี้อ่ะ
Mm.
มีอืม
เก็บไว้ใส่ส้มตำแช่แข็งนะ
โอ้ยส้มตำแช่แข็ง
น้องพูดถึงว่าเอามะเขือนะอืมเอาไว้ตำส้มตำหน้า
อ๋อแช่แข็งไว้อะนะ หนูไม่เคยแช่แข็ง
ลองดูอ๋อมาตำน้ำพริกก็ได้
อ๋อ
เออ แช่แข็งแล้วตำน้ำพริก
อืม
ไอ้น้ำพริกอะไรก็ใส่มะใส่ลงไปมะเขือน่ะนะอือหือ
I'm just going to get a water real quick.
อืมแซ่บ
อือหือ
เอาไปเข้าสวนค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่านเฮิรนน่ะไทยโคราชมาแต่ทางใดบุญนี่นะหลงทางมาหรือเปล่าเนี่ย
หลงมาค่ะหลงมา
ไปไปไป
โอ้ยดูอีพ่ออีแม่เอ้ยต้น
เก็บถั่วปัจจัย
สวัสดีครับ
มะกรูดเขา
งามไหมล่ะ
สวัสดีครับ
ไหนลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยทำไมต้นเขามันใหญ่เถอะวะ
โอ้ยฝรั่งน้อย งามไหม
งามงามงามค่ะ
พวกออนซอนสวนเขาเอาเหยียบ
พูดอ่ะเหยียบ
เอาเอา
อะไรวะ
เอาตะลองตองแตงอยู่
ตะลองตองแตงโอ้
เอาเก็บเก็บเก็บ
ยดูมะถั่วอีพ่ออีแม่เอ้ย
เก็บค่ะ
โอ
เก็บ้ไปเยอะๆเลยนะคะ
ย ตายตายตาย
ไม่ต้องเลือกเก็บไปให้หมดเลยนั่น
เก็บนะ ป๊าดไม่ให้เลือกในอันน้อยอันใหญ่ก็จะให้เก็บหมด
ไม่อันเล็กๆก็มันกรอบนะเอาไปเลย
คนน่ะ
เก็บเอาให้หมดโน่นโน่นยอดมะละมะเลอะโน่น
ป๊าดอีพ่ออีแม่เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปเอา
เอาเก็บตัดเอาก็ได้เอาตัด
เราจะไปเอากระสอบมาใส่ดอกเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> ฝั่งทางโน้นอีกนะ
คุณน่ะ ตายตายตาย
ขนาดปลูกข้างละเจ็ดต้นนะนี่
ป๊าด
เจ็ดต้นข้างนั้นก็เจ็ด
ดูดูหน่อยมาถ่ายมานี่โอ้ยแม่เอ้ย
ออนซอนละสิ
ออนซอนออนซอน
อ่ะโยกเลยลูกโยกให้โยกให้ เอฟ ซี ดู
โยกโยกโยก
ถั่วจะได้ถั่วจะได้สั่นๆ เอฟ ซี จะได้เห็น
เออเห็นไหมนี่อู้ถั่ว
พุ่นน่ะ
ผู้หนาป้าดอีพ่ออีแม่เอ้ย
ขนาดเก็บแป๊บเดียวพุ่นน่ะ
ฉันน่ะขยื้อไม่ถึงแล้วเด้อนี่
<laughs>
ขนาดสูงห้าฟุตนะนี่
สูงห้าฟุต
เออ
อ่ะโบดี้เก็บให้ป้าใจลูกเก็บ
สูงสูงตั้งห้าฟุตวะเนี่ย เขาสูงสิบฟุตเขายังไม่
Mom, this one is old.
คุยเลยโอ้ยตาย
These two.
อ่าฮะเก็บเลยลูก
ตายตายตายอีพ่ออีแม่เอ้ย
But they're dry.
ดูดู
พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยตาอ่อนซ่อนแห้งมาเก็บไปกินเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่แถวๆลอกิงแฮมนอร์ทแคโรไลนา
เออ
ขนาดอยู่แวดเขาก็ยังมาเก็บนี่
อยู่เวทก็มาเนี่ยมาจากนุ่น มาจากไออะไรนั่นไอ คาติชน่ะ
พุ่น มาแต่ทั้งไฮเวย์วันพุ่นตรงมาเลย
Mommy?
โอ้ยดึงเลยใน ลูก
I keep getting this.
You get to pull โอ้ยแม่เอ้ย
ออนซอนละสิ
ออนซอนออนซอน
Mommy!
อ่ะโยกเลยลูกโยกให้โยกให้ เอฟ ซี ดู
โยกโยกโยก
ถั่วจะได้ถั่วจะได้สั่นๆ เอฟ ซี จะได้เห็น
เออเห็นไหมนี่อู้ถั่ว
พุ่นน่ะ
ผู้หนาป้าดอีพ่ออีแม่เอ้ย
ขนาดเก็บแป๊บเดียวพุ่นน่ะ
ฉันน่ะขยื้อไม่ถึงแล้วเด้อนี่
<laughs>
ขนาดสูงห้าฟุตนะนี่
สูงห้าฟุต
เออ
อ่ะโบดี้เก็บให้ป้าใจลูกเก็บ
สูงสูงตั้งห้าฟุตวะเนี่ย เขาสูงสิบฟุตเขายังไม่
Mom, this one is old.
คุยเลยโอ้ยตาย
These two.
อ่าฮะเก็บเลยลูก
ตายตายตายอีพ่ออีแม่เอ้ย
But they're dry.
ดูดู
พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยตาอ่อนซ่อนแห้งมาเก็บไปกินเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่แถวๆลอกิงแฮมนอร์ทแคโรไลนา
เออ
ขนาดอยู่แวดเขาก็ยังมาเก็บนี่
อยู่เวทก็มาเนี่ยมาจากนุ่น มาจากไออะไรนั่นไอ คาติชน่ะ
พุ่น มาแต่ทั้งไฮเวย์วันพุ่นตรงมาเลย
Mommy?
โอ้ยดึงเลยใน ลูก
I keep getting this.
You get to pull มันสะออนไปหมด
เก็บให้หมดนะเก็บให้หมดไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือกเก็บไปเลย
Oh my god
โอ้ my god เพิ่นว่า นั่นแหละเก็บกับหลานเอาไป
I'm only getting the ones on this side.
โอ้ยอ้าว
เออ
อ้าวเก็บเก็บ้เก็บไม่ต้องเลือก
โอ ยพ่อแม่ เดี๋ยวจะทำไอ้นี่ไว้ให้กินเด้อทอดมัน
เอาแหละเก็บไปเยอะนะไม่นั่นลูกเล็กๆนะก็เอาไปพี่ใจไม่ไม่
โอ้ยมันเล็กโพด
ลูกกลางๆนะ ไม่เล็กนี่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 แบบนี้ก็เอาไปเลยนี่เออนั่นแหละ
ไหนอ่ะ นะ
โอ้ สนุกเลย
สนุกก็เลย วะเนี่ย
I'm getting some skinny ones.
เย้
โอ้ยหมากับสิหากพ่อหมาบ่ะนี่
โอ้ ยอย่ามาหักในนี้เด้อลูกเด้อ ป้าจะเหยียบ ไก่ก็ร้อง
You didn't know we had chickens.
I know you have
โอ้ยป้าใจ have a lot chicken.
How,
you know
how much chickens do you have?
I have twenty.
ป้าใจ have twenty chicken.
อือฮึโอ้ยลูกกูขาด
We're, we're about to get eight because one chicken got eaten by
Yeah.
a raccoon. And we caught one last night, right, Mom?
Yep.
Ooh, you you kill them?
No.
No.
You shouldn't.
Mom, well, Mommy got her knife in a trunk.
<laughs>
She took it with her. She thought she was
บักหลาอย่าปากก็สิว่าอีแม่เมียนลูก
She thought she was gonna kill it, but it was too cute.
It's too cute to kill. Oh my.
It's not cute.
Uh-huh.
Raccoon not cute.
What a pretty animal.
They're very mean.
What a,
They they mean they gonna eat your chicken.
Yeah. Mm-hmm.
what a, what a pretty animals. That's what my dad said.
Oh God. I don't know about that.
I do.
Mm-mm.
She makes water with.
ฟังออกบ่พี่น้องเอ้ย
Oh yeah.
เขาบอกภาษาปากีสกันแล้ว ไปเก็บซอยปัจจัยก่อนบัดนี้
อ่ะอ่ะเห็นไหมเนี่ยเอาเด้อเนี่ยยังยังมันไม่หมด
อ้าวอ้าว
No, look at this
เลยเนี่ย
เด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
one.
เด้อเด้ อเด้อ
But Jack, look at this one. Look at this one.
เด้อเด้อ
ว้าว
อ่ะบอดีเด้อนางเด้อให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่ลูกอ่ะเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เด้อเด้อ
อ่ะเต้นน้ำเด้อนางเด้อก่อนลูก
เด้อ เด้อเด้อ
Down under, down under.